อีกครั้งหนึ่ง
อยู่ด้วยกันกับคุณลูกค้าเพียงแค่ 30 นาทีค่ะ
อีกครั้ง
ปิดเปรตวางไมค์ขายในราคาปกติตามป้าย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรองเท้าคัชชูหนังวัวแท้เพื่อสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงจากแบรนด์ Heavy ไม่ใช่คัชชูธรรมดานะ เป็นคัชชูเพื่อสุขภาพ ยิ่งใส่ยิ่งสบายเท้าค่ะ ยิ่งใส่ยิ่งเปรียบเสมือนเป็นการนวดฝ่าเท้าไปในตัว มาพร้อมกับความเป็นหนังวัวแท้ๆใส่ดีใส่นิ่มนิ่มใส่สบายสบายเหงื่อออกไม่เหนอะไม่หนักเท้า พื้นรองเท้าด้านในค่ะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นคลื่นเป็นคลื่น ใส่ไปแล้วจะเต็มเท้าพอดีเท้าเวลาเดินไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ ดอกยางแน่นมากๆยึดเกาะพื้นผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ ลดโอกาสในการลื่นไถล ราคาปกติค่ะ ขายกันคู่ละ 999 บาท ขณะนี้ราคาเพียงแค่ 499 บาทกับโปรนาทีทองแบรนด์ Heavy รวมไปถึงค่ะโซนทางด้านนี้ เป็นรองเท้าแตะสไตล์มินิมอลจากแบรนด์ Heavy รองเท้าแตะสไตล์ญี่ปุ่น มาพร้อมกับวัสดุไพลอนยับยั้งกลิ่น ยับยั้งแบคทีเรีย ใส่ดีใส่นุ่มนุ่มใส่สบายสบายใส่ลุยน้ำได้วิ่งไวสุดๆ ราคาปกติค่ะ 499 599 ขณะนี้ราคาคู่ละ 199 บาททุกท่านค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะทุกท่านกำลังอยู่กับโปรนาทีทองแบรนด์ Heavy เราขายในราคาต่ำกว่าทุนค่ะ ทุกรุ่นทุกคู่ ทุกๆแบบไม่เว้นเลยแม้แต่รุ่นเดียว หยิบรุ่นไหนคู่ไหนแบบไหนค่ะรุ่นนั้นเราขายในราคาต่ำกว่าทุนนะคะ รวมไปถึงค่ะส่วนทางด้านนี้ค่ะจะเป็นรองเท้าผ้าใบจากแบรนด์ Heavy พื้นรองเท้าดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี เวลาวิ่งส่งแรงวิ่ง